จากปีแล้ว
ไอ้ลูกผู้เดียว
จากปีแล้วปีเนี่ยก็ส้นอ่ะเก้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบห้าห้าสิบหกคนเลยวะ
โอ้ยสิบห้าสิบห้าจังได
แปดสิบห้าแปดสิบหกคนแล้วละ ไปแล้ว
คุณตาบอกห้าสิบห้าห้าสิบหก
เวลาจะนอน
โอ้ยแข็งแรง
สบายแล้ว
Good morning หนาวไหมลูก
หนาว
<laughs> เป็นไงบ้างคะอุดรธานี
อากาศดี
อากาศดีใช่ไหมเมื่อคืนร้อนมาก
อ๋อ
อันนี้คือยุงกัดนะคะ <laughs> เมียเน่ ยุงกัดแก้ม ลูกนอนไม่ได้เลยเมื่อคืนอะ ร้อนน่าจะร้อนแล้วก็ตกใจค่ะ เฮ้ย smile อ่ะไปไป
시골, 시골이라니까. <laughs> 오케이 만.
괜찮아 โอป้าเดินไป เดิน เดินไป อันตราย
วันวัน
Hi baby Hi baby
อ่าไม่ไม่หรอก
แม่ระวังรถ Be careful
อ่ะ
เจ็ดโลกว่าละเจ็ด ทาแล้ว เจ็ดโล ไปตลาด
ไปตลาดโอ้ยหนาว
อันนี้ uncle นี่เห็นไหม <laughs> ไม่ คุณลุงค่ะ พี่ชายคุณแม่
นี่หมด
อันนี้ไง ใช่ใช่ใช่
อ๋อ 똑같네 โอ้เหมือนกันเกาหลีค่ะ
จริงเหรอ
อืมถ้า
เราจะคีบอลที่บ้านนะ
ถ้า
คนได้อ่ะ
อืมนานสามวันห้าวันค่ะ
อืม
เอ็นชวนชวนคนเยอะกินข้าวด้วย
อืม
น่าสงสารด้วยค่ะ
นี่จอดตรงนี้
คอนแทค อืม
อยู่ไหมเนี่ย นู่นแกนป้าปะ
마, 어떡해? 어, กลัว
โอป้าใจเย็นๆ
어떡해?
โอป้ารอก่อนรอก่อน
응.
รอก่อนเอาเงินลงเองเช็คเช็คใครวะเจ้าถิ่นไงเจ้าถิ่น
เออ
อันนี้ชื่ออย่างนี้
ปิโป้
ลูกลูกบักลูกบักอันนี้เป็นบ่หมาบักโยงนะ
บ่แม่นลูกโอ้บ่แม่นลูกปิโป้เขาเฮ็ดเหี้ยหนทาง
อุ้ยหมาพันธุ์ดีนะเนี่ย
ก็เลยเก็บมาเลี้ยงมึง
นี่หมาพันธุ์ดีได้นี่อันนั้นลูกบักเป๊ปซี่บ่
มันนี่ บ่อันนี้คือดอนออกมาให้แต่ไหน
ไปพอสอนมันรู้อย่างนี้เลยนะ
พุ่นไปถ่ายเอาวัวพุ่น
ตาพอซ่อนซ่อนผู้ใดมานี่
ฮะ
ผู้ใดมาเนี่ย
ไป
ผู้ใดล่ะ
เห็นแล้วเหม็นมาก
อ่า
ผู้ใดมาล่ะนี่
ฮะ
เนี่ยจำได้ป่ะนี่
ฮะ
จำได้บ่
อยู่อยู่บ่
เออยุ้ย
อ๋อเอาลูกมา
ลูกมาตอนมื้อแรงไปกินข้าวเด้อ
เฮ้ยโอ้โหลูกก็มานำบ่
อยู่บ้านเพิ่นแล้วไปเบิ่งหลานน้อยเด้อ
แม่จ้อยก็มาบ่
มาเบิด
ไม่ได้อยู่บ้านซะน่ะ
บ่มีแล้ว
ปิดบ้านเลยอยู่บ่
<laughs> นี่
อ่า
สวัสดีครับ
อยู่หัวนะ
เออผัว <laughs>
<laughs> เป็นคนสงสารแล้ว
แข็งแรงไหม
음, 와, 팽팽.
ลูกก็ได้เนาะ
แข็งแรงไหมเฮ็ดหยังนี่สารหยังนี่
โอ้ย
สารหยัง
บ้านแนวตู่ก้นหวย
ก้นมวยมีคนมาซื้ออยู่บ่
อีลูกดอนเด้อ
อืม
เราเรา
จากปีแล้ว
ได้ลูกผู้เดียว
จากปีแล้วปีเนี่ยพ่อส้นอ่ะเก้าสิบเท่าไหร่นะ
ห้าสิบห้าห้าสิบหกคนเลยว่า
โอ้ยจุดห้าสิบห้าจังได
แปดสิบห้าแปดสิบหกคนแล้วละใกล้แล้ว
คุณตาบอกห้าสิบห้าห้าสิบหก
เวลาก็
ไข่
น้อยไปเรื่อยแล้ว
โอ้ยแข็งแรง
กันอยู่ตะเวนก็บายแล้วฮอดที่เช้าอยู่เด้แล้วเนาะ
ที่เช้าตั้งไหนมาตั้งแต่เมื่อวานพุ่นมาตั้งแต่เมื่อวาน
ฮอดแต่บ้านนี่หุ่นบ่น่ะ
เออ
ไม่ได้เข้าไปในบ้านก็ไม่ได้
บัวหอดหนึ่งทุ่มพุ่นน่ะ
รถไปไม่จอด
ไปสุวรรณเอาอย่างนี้บ่กินอย่างบ่
ที่กันไหมแล้ววันนี้รถก็ได้
<laughs> คันคันเก้ามันน้อยเด้กินอยู่บ่พ่อส่วนกินอย่างอยู่บ่ฮะไปสุวรรณจะเอาอย่างบ่กินอย่างอยู่บ่ไปสุวรรณจะกินอย่างบ่บ่เขาไปกินข้าวอยู่บ้านเด้อ
ให้
ไปหาหลานน้อยเด้อ
ไปอยู่สมอยู่
ไปไป กาจ้า
음, 그런 것도 있어.
นี่ไง
ไป
tea tea นี่ไงอันนี้
아,
ถ้า น้ำหอนไม่กินก็น่า
original tea กาแฟ drip <laughs> coffee ค่ะ coffee
ใบก็หมดตอนตอน
นี่ไง coffee พ่อส่วนระวังล่มไส้ไฟเด้อ
นั่งมันแล้วบัว
이거는 뭐 뭐야? 아니 마무왕 ใช่ไหม
ไม่ใช่ เออ ใช่ใช่มะม่วง
ไปไปก่อนไปไปในบ้านก่อนสินะ
เออ
또 있어. ไป
แมง นี่ไง แมงคอแมงคอ
많 다.
อันนี้ฝนตกค่ะ ฝนตกก็เลยตก อันนี้แจ็คฟรุต อันนี้
오, 이거 뭐야 저거는? 알라이야?
ข้าว
카워?
กลัวไหม
다르다. ไม่เหมือนกัน
โอ๊ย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 ไม่เอาไม่เอาน้องเทียนกลัว ไม่เอา มีไหมมีไหม
นี่อะไร
I'm scared
อะไร
ข้าว จะออกมาไหม
อ๋อ
จะออกมาไหมอ๋ออ๋อโอเค มีอันนี้น้องเทียนกลัว
왜? 어, 태가?
No no I'm just scared
이거, 이거, 어, 이거
ไหนไปดูสิ
새까맣다. 와. 이 다음?
นี่ไงยาโบ
어.
<laughs> Chicken ไอ้ chicken ระวังนะ นี่ไง Hello 안녕하세요 ป้าดูหมา หมา ตัวใหญ่เลย
귀가 되게 크다. 호아, 호아야, 이카. ไม่เหมือนกันเกาหลี
ฮะ รู้เหรอ มันว่าเหมือนบ้านเขา วัวบ้านเขาเป็นไงวะ
신기하게 귀가 되게 길어.
อะไร
아니, 호아, 호아야, 이카.
เขาฮอนฮอน หู
응, 호.
หู
เกาหลี เกาหลี
ไม่มีหู
어, 호 นิดหน่อยค่ะ
หูหูเล็ก
สันสัน
หูสั้น
음. 왜 이렇게 다들 이렇게 굶어 있냐?
หืม
ทำไมผมเยอะนะ
แข็งแรงไง
ไม่
แข็งแรง
แข็งแรงเหรอ
อืม อันนี้ทำไว้เพื่อบุ้มบุมค่ะ งัว
ปกติเกาหลีเกาหลีเออเกาหลีเขาอ้วนมากค่ะ
อ้วนเหรอ
จริงๆ
อันนี้ซิกแพคไง healthy healthy cow healthy cow มีซิกแพคเห็นไหม วัวเกาหลีขี้เกียจก็เลยอ้วน
등 을 메고 있네 다.
ตอน ตอนเข้ามาตอนแรกๆ มันมันวิ่ง มันมันแล่นใช่ไหมงัว
หนีหนีหลีกหลีก
โอ้ มาแล้ว อาหารมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> อันนี้ uncle
อ๋อ
ซัมซัมซุน
삼촌
ซัมชุน อันนี้เอาหญ้าให้ยาวัวไอเอาหญ้าให้วัวกิน
우와.
ว้าว
우와.
<laughs>
땀이네.
อันนี้หมาฮะเอาไว้เลี้ยง เดี๋ยว
음.
อันนี้ control
우와. 신기하다.
ไป
걔가 걔가 말들을 와 인도하네. 신기하다.
<laughs> เดี๋ยวอันนี้ตัวเล็กๆน่ารักอ่ะ
음.
ไม่ยังล่ะสิบ่แม่นสิไปสุวรรณเด้อนี่ <laughs> เดี๋ยวมาฮับ เดี๋ยวมาฮับ ไปสุวรรณก่อน เดี๋ยวกลับมาฮับ ไปสุวรรณก่อน เดี๋ยวกลับมาฮับ เดี๋ยวกลับมาฮับไปซื้อของกินก่อน ซื้อของกินก่อน เดี๋ยวกลับมา มาเฮมโบ
아, 드시는 좋아해서 이렇게 관심 많으시네.
<laughs>
สนใจใช่ไหมครับ
สนใจสนใจ
อืมอืม
เดี๋ยวกลับมาฮับเด้อ เดี๋ยวกลับมาฮับพ่อส้น ไปไปไป
อืมเจอกันอีกครับ ไปไหม
ไป
อืม
เดี๋ยวค่อยมา pick up คุณตาค่ะ
อืม 와, 되게 넓다.
นี่ไงน้องเคนบอกว่าป้าถ้าจะทำบ้านอะทำที่
응.
mountain ได้
ทำประทำเหมือนกันประมาณรีสอร์ทค่ะ
<laughs> นู่นอันนั้นมีบุตาด้วยนะ Temple เห็นไหมสีขาวอะนู่นไกลๆเลย
อันนี้คน
อากาศดีไหม
อืมอากาศดีไม่ร้อน
อันนี้ corn ค่ะ ตอนนี้เป็น corn season
อืม
ทำ
แล้วซีซั่นเปลี่ยนเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
อ๋อ 공기 맑다. อากาศดีอันนี้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ดีค่ะ
ลมเย็นค่ะ
อืมลมเย็น
อ้าวใครมาขายของที่นี่ อันนั้นตลาดคุณแม่นั่งบ่อยๆ จำได้ไหม
อืม
คุณแม่ขายของบ่อยๆ ตรงนี้
อืมอันนี้อ่ะ
เนาะอันนี้
สีชม
อืม อันนี้อันนี้
อ่าอันนี้ ใครดีเหรอเหรอ
อันนี้
ลูกค้ามีเหรอ
เอาไม่มี ไม่มี customer
สเนคเหรอ
งูก็กิน หนูก็กิน
อ๋อ
ถ้าหนูออกมาก็คือได้
เออ
<laughs> so หนูก็เลยกลัวไม่ออกมาค่ะ เข้าใจไหม
อ๋อ그래서 없 구나
เพราะว่าหนูที่เนี่ย หนูที่ฟาร์ม like this กินได้ค่ะ ไม่เหมือนหนูที่ตลาด หนูที่ตลาดสกปรกค่ะ
ใช่
อื เพราะว่าคนถ้าคนกินใช่ไหม คนจะกินหนูที่อยู่ที่ฟาร์มค่ะ ปิ๊กปิ๊กหน่อย เออ เออ
왜?
นี่ไง
아,
อันนี้เป็น just a signal ค่ะ
어, 어, 어.
อืม
ลูกค้า
แต่ว่าอันนี้มันเป็นอันนี้ใช่ไหมเป็น curve like this
ใช่คน อืม
มองไม่เห็นค่ะ ก็เลยปิ๊กปิ๊กค่ะ
อืมอืมเข้าใจ
ก็เลยเอาบุตรบุต Buddhist เขาเรียกว่าอะไรอะเอาไว้ตรงนี้ค่ะ อันนี้เมื่อคืนเรามาที่นี่ไงจำได้ไหม
네.
We pass here
어.
ตอนเด็กใช่ไหมน้องเทียนมาที่นี่บ่อยๆ กับคุณยายค่ะ มาเที่ยงเธอมาทุกวัน
มีเหรอเที่ยงคืน
อันนี้คือตลาดนะยาโบ มีข้าวหลาม มี vegetable
อืมฟังเนี่ยใครลูกค้ามีเหรอ
นี่ลูกค้าก็ขับรถนี่ไง
จริงเหรอ
pass ขับรถมาขาย อันนี้แบบ fresh ค่ะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม อันนี้ไงมี เดี๋ยวถ้ากลับบ้านอันที่ชอบกินอันนี้มากเลยอ่ะ สวยไหม
อันนี้เขา
ข้าวค่ะ ข้าว จริงๆแล้ว this season จะไม่ทำข้าวค่ะ ฤดูนี้จะทำอันอื่นค่ะ เพราะว่าน้ำนิดหน่อย
อืม
แต่ว่าอันนี้มีน้ำเยอะค่ะ
ก็เลย
ก็เลยทำข้าวด้วย
เวลาขายผักเขาแพง
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงเหรอ
ไม่แพงที่สุดเลยข้าวอ่ะ อันนี้น่าจะทำ for eat กิน
อ๋อ
กินด้วยแล้วก็ขายด้วย
พวกกินอ่ะ
โอป้ารู้ไหมข้าวกิโลกรัมละ เท่าไหร่อ่ะห้าบาทเองอ่ะ
ห้าบาท
เออ ตอนนี้ห้าบาทน่าจะห้าบาทนะ
อืม
เอาเอาอะไรอ่ะ อะไรนะ อันนี้อะไรอะโบ
อะ
goat โอ้อุ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ goat
จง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 
แบะ
조용하다 되게. ไม่มีเสียง
อืม ที่เกาหลีไม่เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
เออ ถ้าเป็น in the morning sound ใช่ไหม
อืม
ตอนเช้าจะเป็นเสียงเสียงของ life ค่ะ
อืมใช่
every life start
อืม
เสียงทำอาหาร เสียงทำความสะอาด เสียง
ตั้ง
motorbike
ที่นี่ตั้งแต่
ตีห้า
ตีตีห้าหรอตีสามตีสี่ตีห้าใช่
ใช่ค่ะ
ไหม
no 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 ตีสี่ตีสี่ตีห้าค่ะ ตอนน้องเทียนเด็กๆใช่ไหม
อืม
ตื่นตีสี่ทุกวันเลย ตื่นมาทำอาหารค่ะ
เออ
แล้วก็ไปโรงเรียนตอนหกโมงเช้า ขี้เกียจมากเลยอ่ะ
อ๋อโมริโนดะ
ใช่ foreigner เยอะเนี่ย หมู่บ้านอันเนี้ย
지루지 않나? ไม่บัวหรอ korean รู้สึก
foreigner ไม่เบื่อเพราะว่า already retire ค่ะ อยากพักผ่อนแก่
อืม
คนแก่แล้ว รู้สึกอยากพักผ่อนค่ะ
อื
ก็ถ้าอยากไปช้อปปิ้ง อยากไปนี่ก็ไป city very easy ค่ะ ขับรถไป
ค่ะ
and โอป้านำใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ easy ค่ะ เพราะว่า everything ไม่แพง ใช่ไหม
อ่า
ป้าเคยเห็นไงกะเพราหมูสับ สามสิบ บาท ที่ Bangkok ห้าสิบ start ใช่ไหม
เออแล้วห้าสิบ
ห้าสิบ บาท หกสิบ เจ็ดสิบอ่า some restaurant แพงมาก สองร้อย สามร้อย ที่นี่ไม่มีแล้วก็มีนิดหน่อยแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ เพราะว่าคนเขาไม่กินกัน เขากินข้าวเหนียว
อ๋อ
กะเพราหมูสับไม่กินกับข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อข้าวเหนียว좋아하는구나
ถ้าเป็นกะเพราหมูสับต้องกินกับ steam steam rice jasmine rice
ใช่ใช่ก็เลย
ไม่มี
เมนูเมนูไม่มี
อันนี้ไม่ใช่อีสาน food ค่ะ
อ๋อ 시내로 가는 아 시내가 아니고 시장 가는 이렇게 차 타고 한참 가야 되네.
อะไร
ไปตลาดไกลค่ะใช่ไหม
ใช่
อ่าเข้าใจอันนี้เหมือนขั้นเกาหลีค่ะ
มีไหมเนี่ย
เหมือนขั้นเกาหลี
ของกินมีไหมเนี่ย or too late หรอ
เช็คก่อน
ซื้อหมู ซื้อผัก ถึงแล้วตลาด
이거 시골 읍내 장 같아요. 똑같아.
อะไร 똑같아?
응, 똑같아. ยังไม่เปิดใช่ไหม
เปิดแล้ว จริงๆผักอะมีนะยาโบ
응?
vegetable มี
응.
โอป้าจะกินอะไรไปเซเว่นไหมโอ้อันนี้ไปดูนี่นี่ไหมอันนี้ meatball
อ๋อ
อันนี้ลงเข้าตลาด
อืม 진짜 시골 장이네. 시골 장, 시골 장. 어, 이거는 오빠 먹을 수 있지. 오빠 กินได้อันนี้ของ쪽파. 되게 신선해 보인다. Looks, looks fresh, ใช่ไหม
ใช่
되게 신선해 보인다.
อันนี้จะค่ะอ่ะ รู้ไหมหมอยหมอย
Mushroom 어? Mushroom?
เตะ
음.
จ่ายตังค์หนึ่งร้อยบาท
ข้าไม่มีใช่ไหมข้า
พาไม่มี เอาป้าเอาอะไรอีกไหม
อืม
หนึ่งร้อยบาท นี่เอาแตงกวาไหม เอาไหม
네
ช่วยเลือกค่ะ
ที่ที่อัน
Up to you.
เอาไปกินคนเดียว
เอาไปเยอะๆก็ได้ เอาไปทำส้มตำเป็นไหม
뭐가 맛있지?
เลือกได้ไหม
ไม่รู้
เอาเหมือนกัน เออ อันนี้สวยๆ เอานี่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 อืม
อืม
เอาอันไหนเหมือนโคจูที่สุดอะ
เออ
เอาเหมือนโคจูที่สุด
ไม่มี
อันนี้
อันนี้เล็ก
เอาจริงเหรอแหม อันนี้เล็กๆ อันนี้อันนี้ เออ
ๆอืมสามพอแล้ว
อืม
ใช่ปะ
โอเค
อืม
สิบบาท อุ้ยขอโทษค่ะ สิบบาท สิบบาท แพงไหม
อันนี้
สิบบาท
สิบบาท 삼백오십 원
<laughs>
싸다 되게.
ปาตา
이건 있지? มีใช่ปะ
มีค่ะ มีทุกอย่าง
อืมโอเคจีอ๋ออีข้าวต้ม있다
เอาไหม
กินได้ไหม
อร่อยนะอร่อยนะ
อร่อยนะ
อืม
เออ
เอาข้าวต้ม
เลือกถุงคะ
เอาสองถุงค่ะ ไม่ไม่ใส่ผัก ไม่เอาเลือดด้วยค่ะ
ไม่เอาเลือดใช่ไหม
이게 뭐야, 아니?
ค่ะ อันนี้หมูหรือไก่คะ
หมูค่ะ
아, 아 니.
หมู
เป็นเลือดไก่เฉยเพราะเลือดหมูมันแข็ง
아,
ไม่เอาเลือดนะคะ
ค่ะ
음, กินไม่ได้
<laughs>
กินไม่ได้
เดี๋ยวข้าวต้มยาโบ ลองไหม
뭐야?
อันนี้มีมีตัวมันอยู่ข้างในใช่ไหม ไม่มี
음, อะไรไม่มี
อ๋อ ปกตินะถ้ามันจะมี chicken inside this
เออ
เลือดนะคะ
ไม่เอาครับ
얼마예요?
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ถุงละสิบบาท
칠백 원.
<laughs> แพงไหม
ไม่แพงถ้าอาศัยที่นี่จ่ายตังค์นิดหน่อยใช่ปะ
ใช่
โอ้ยนะ 이거 많다. 여권. น่าจะกินสามคนสี่คนค่ะ
ขอบคุณค่ะยาโบ
아, โอ้ยหนัก
มุกลัว
무궁화 꽃이 피었습니다.
เอ๊ะไปเซเว่นปะเอาของไปเก็บก่อน
음. โอ้ยหนัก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 จริงๆนะ
อันนี้อร่อย coconut coconut
이게 뭐
หนักเหรอ
I said, let me stay a while. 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 I said, let me stay a while.